บัดนี้ครั้งที่ เก้า ตรงกับวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้านายวารี แสงสุวอ ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักวาเลสุอัตลาคันสันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทังสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนาคหเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละถะละวิสเมยขะคันธพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาจนังสาธุโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหนตุสัพพทา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปะปาปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทถวา เอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสกเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเทนะสัตถิงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัฏฐโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวายันเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสกีสุวิหารติกาปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิมิ ปฏิตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังขันจะยันโนนะมะยัมปิเยนะภควา เตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกภาคาถาภาเสยยมาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภลาวาปุริโสสมัชชิตังวาพาหังปสาเลยยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันทังอัตถังสุเอกมันตังอิทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอาภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอัตโคอปาราเทวตาภควภควโตตติเกอิมังคทังอาภาสีตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารเทวะเนตานิคะเหตวาอินทริยารคันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสติเกอิมังคาทังอาภาสิเฉตวาขีลังเฉตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจะมาเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุสูนาคาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันเกมังคาทังอปาสีเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรนสันติติ อัตโขภควาภิกขุ ภิกขุอามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกัตถาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัตนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมายหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยถาปีมายหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิ เทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกังมานะสิกโลถะภาสิสมิติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สีโลกะมนุกัสสามิยถะภุมาสทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทัตตามนัสสาสุทธา วิปัสสนมานาวิลาปิยโยปัญจสเตยะตวาวะเนกปิละวัฏเวตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตเตวิ เตจะอัตปะมัคคลุงสุตวาพุทธศาสนา เตสัมปตุละหูยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหัสสังอัฏฐสัตลิงสตังเอเกสหัสสนังอมนุสานามัทสุง อเปเกนันตามัทธคุงทิสาสภาพุตาอาหุงตันจะสภาอภิญญายาววักกิตวานาจักขุมาตโตอมติยิสถาสาวเกสัตเนละเต เทวกายาอภิกันตาเตนิวิชาเตวิชนาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิอิคิลาหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยคาภุมมากปิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสามิติงวานังชาสหัสสาเหมวตา ยคานานัตตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมท ธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคิลาติสหัสสายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสัสหัสสายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานาตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโลราชหิโคเวปุลสานิเวสนัง พิโยนังสัตหัสสังยคานังปยิลุปาสติคุมพิโลราชคหิโก โสปะคสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติ คันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทมานามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโค กูเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมนาอาทังสุวเนกปิรวัฏเว เตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญจนิกาสถามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจักกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตตเสโนจะคันธโพนโลราชาสโนสโพ อาคูปัญจเสโคเจวติมพระรูสุริยวัจสายเอเจชันเยจราชาโนคันธภาสหาราชุภิ โมทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคุณาภาษานาคาเวสลาตหาตจกาคัมภลัสลาอาคูปยาคาสหายติภิ ยามุนาทัตตลัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิงโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคสมิติงวนัง เยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาวปักขีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชปตาจิตลาสุปนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคราชานามาสีสุปันนโตเขมามากาสีพุทโธ สนหาหิวาจาหิอุปอุปัทวหายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสติอิทิมันโตยสัสสินโนกาลกัญชามหาวิสมา อสุราธานาเวคสาเวปาจิตติสุจิติจาปหาลาโทนโมจีสหาทัตจาภริปุตตานังสเพเวโลจนามกาสนหิตวาภริเสนัง ลาหูมัทธพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัถากายาสเพนนตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทามาคูปุรกิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวะอาคูมัทวลาหกาวสุนังวาสโบเทโทสโกปาคาปุรินทัโททัสเสเตทัถากายาสเพนนตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสหภูเทวาชลามคีสิขาลิวะอลิทกาจโรชาจะอุมาปุภะนิพานิสิโน วรุณาสหธรรมาจะจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะโลจิคาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัถากายาสเพนนตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมนามานุสามานุสุตมาขิถาปทุสิทาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสถากายาสเพนนตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหะ โอทัตตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาตถามตาหาลคชามิสกาจยสัสสิโนธนยธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสถากายาสเพนนตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนคัมพิตกาลามสิทธาโชตินามาจะอาสวานิมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปรานิมิตา ทัสเสเตทัสถากายาสเพนะตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทเทวานิกายาสเพนะตาวันนิโนนานามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสติสาสหภาวุฒชาติมาคีรัง โอคาตินนมะนาสว่างทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะสีตาติทังสุภามาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหะ สันนังกุมาโลติโสจะโสปะคะสมิติงวนังสหัสพมะโลโลกานังมหาพมาพิติทันติอุปปันโนชิติมันโตพิสมากายโยยสัสยสัสสิโส ตัสเสทะอิสลาอาคูปันเจกะสาวัตติโน เตสัญจามัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสะกันนะหะสะพันธิยัง เอถะคันนะหะถะพันธะถะลาเคนะพันธะมัทุโวสมันตาปริวาเลธามาโบมุจิถะโกจินังอิติตถามหาเสโนกนะหาเสนาอเปสเยปนินาตละมหาจะสลังกตวานะเพลวังยถาภวุสโกเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุโทอสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายาววะขิตวานะจักขุมาตโตมันทยิสถาสาวเกสัทเนนเตมาระเสนาอภิกามกันตาเตวิชนาถาภิกขโว เตจะอัตตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสาสนังวิตาลาเกหิปกามงเนสังโลมปิอินชยุง สเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาเต นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปัสสีเทวานารายปะระเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจะกุตุโลกาคัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณีธรณีอุทธีอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคะคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราช พลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนาเคนทนาคี ปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณามุขสาตาชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุ ละคันธกะชัยยะชัยยะ คัชคนนะตุลงสุกะระภุชงสีหะพยคทีปา ชัยยะชัยยะวรุณามุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณณสุธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชยา ชัยยะชัยยะธรณี สาตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณายเขชัยยะชัยยะรักขเสสุรภูชะเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชาชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพัง ชัยยะชัยยะอรหันตาปัญเจกะ พุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวา ชัยยะชัยยะพรหมาสุรโคชัยยะชัยยะนาโควิรุระ วิรุหโกวิรูปักโขจันทิมาระวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวะรุโนปิจะอคีวายโยจะ ปาชุนโหกุมาโลทัตตลัทธโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทะโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเตชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทะสะปาโลจะชัยยะกังเตเอเตนะ ชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะ โหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพุทธัสสะสิริมโตอายังมาลสะจะปาปิมโตปะราชโยอุโกสยามโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะตถาพรหมคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตา ชัยยะตะทาอินทะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะ จะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเท ปะโมทิตาชัยยะตะทาเทวะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะ ตถาสุปันนะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตาชัยยะ ตถานาคะคะนามเหสิโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโต อะยังมารัสสะจะปาปิมะโตปะราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปะโมทิตา ชัยยะตถาสะพรัมมะคะนามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเลสกยานัง นันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิตะปัลลังเกสีเล สีเสปะทะวิโปคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานัง อัคคปโตปะโมทติ สุนัขขัตตัง สุมังคลัง สุปกพาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุมุ สุมุหุตโตจะสุยิฏฐัง พรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขิมังปทักขินังมโนกัมมังปณิธิ เตภัทขินาปทักขินิกัตตวานะละ พันตเถปทักขิเน เตอัฏฐลัทธาสุขิตาวิรุหา พุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิ ญาติภิสุนันตุพลโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีฆายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทาลักขันตุสัพพสัตตานังลักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุ ปุเรนตุมโนกรกา ยุตตกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวะลาหกาโรคาจุปัทวาเทสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขัง จิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิวิหารติเชตวะเนอะ นาปทินทิกัสสะอาระเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโว ภะตัน ภะทันเตติ เต ภิกขู ภะคะวะโต ปัจจโสสุง ภะคะวา เอตทะโวจะ อุปาทาวาวิ ภิกขะเว ตถาคะตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราอนิจจาติ เตตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสัมเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวา อุปอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานัง อนุปาทาวาตถาคตานัง ทิฏฐาวะสาธาตุธัมมัตถิตตา ธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ตังตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวา อาจิคติเทเสสิ ปัญญเปติ ปัฏฐเปติ วิวรติ วิภชติ อุตานีกโรติ สัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมะโวจะ ภะคะวา อัตตมะนาเต ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสีตัง อภินันทุนติ อติตังนานะวาคะเนยเมยะนัปปติกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติตัมปะหินันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนัญจะโยธัมมาตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิลัง อสังอุปังตังวิธามนูภรุหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม สัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่า ว่าเรา ว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมะยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมวิชิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบวิชิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวะตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยอจิรังร่างกายนี้ไม่มิได้อยู่นาน อาเปตวิญญาโนคัน ปราศจากวิญญาณชุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเศษสติ จักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวะ ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้อนิจจาวตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะ ยะธัมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเทสังบูปะสัมโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติตะจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจะมะลิสเล ที่ที่ตายแล้วและกำลังจะตายตะเถวหังมาลิสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินจิกุสเลกัมมังสัพเพหิภัตเตหิกตังปุญญังโน อนุโมทันตุสุนันตุโพนโต เยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสา สัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชชันตุโว นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันตุปุจิตาโสติงกโรเตทาวิหารมันทะเล เถราจะมัสกานะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธัมมวรังปฏิญจเตสัพเพปิทุกัสสะกโลนตุสังขยังธาตุตีลังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเตปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาทารังปเวชฉันโทกาเลเทโวปวัสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทธังเนตุเมทนิงเอมาตาปิตาจะ อัตตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตา โหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลังโหนตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังขานุภาเวนะโสทีโหนตุนิรันตลัง สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอาหันตานันตะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหัน อรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส ปัจ สัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะละขันพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการใน บุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครอง และบูชาทุกประการเทอญ สาธุ